ใส่กระเทียมดองพี่น้อง นี่คนเบิ่งกันพี่น้อง ต้มไปสักพักใหญ่ๆแล้วครับ อุ้ยครับ สวัสดี เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนกันแล้วครับพี่น้องครับมื้อนี้ได้นี่ครับ อืม ต้มซุปหางวัวพี่น้องเลย นี่ครับต้มซุปหางวัวพี่น้อง นี่ครับสับเรียบร้อยแล้วพี่น้องเด้อพี่โอ้ย ต้มเปื่อยๆแล้วพี่น้อง นี่ครับสับมีหางวัวมีหูมี ข้อมีหยังนะครับนี่สับ ต้มครับ เดี๋ยวต้มให้มันเปื่อยๆก่อนพี่น้องเด้อ นี่ครับต้มเปื่อยๆก่อน นี่บ่ยังได้เปื่อยครับ นี่ ตั้งไฟไว้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เอามาเบิ่งกันต่อครับ ซื้อมาเป็นชุดเด้อพี่น้องมีหูมีข้อแล้วก็มีหางพี่น้องเอ้ย สามร้อยกว่าบาทพี่น้อง นี่ครับไม่ใช่กับข้าวมื้อนี้ครับ คุณครับตอนอุ้ยสุดยอดครับ หางใหญ่ๆคอใหญ่ๆเลยพี่น้องครับเดี๋ยวต้มให้มันเปื่อยๆก่อนพี่น้องเด้อเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งขั้นตอนการต่อไปครับ อืมหลังจากที่เราต้มไปโดนสักพักหนึ่งแล้วครับ โอ้ย ฮ้อนได้ที่แล้วพี่น้องเอ้ย อืม คนเบิ่งกันครับ นี่อยู่กับทีมงานคือเก่าครับมื้อนี้ครับ ต้มเปื่อยๆพี่น้องค่อยมา ปรุงเครื่องใส่พริกใส่หยังครับ อืม ต้มไว้อีกแล้วครับ นี่ นี่ครับเครื่องเราครับ เขาเอิ้นต้มหรือแกงบ่
อบอบ
อบอ๋อนี่เครื่องอบของเราครับข่าตะไคร้พี่น้อง
อบ
เครื่องอบหางวัวพี่น้องเอ้ย นี่นี่เครื่องพะโล้ครับ นี่ข่าตะไคร้พี่น้อง นี่นี่ครับ แล้วก็นี่ขาดบ่ได้พี่น้องเครื่องพะโล้ครับ นี่สิบสองบาทนี่ครับอยู่กับทีมงานนี่ก็พี่น้องมื้อนี้ อืมแล้วก็พริกแกงครับพี่น้องเด้อพริกแกงที่เราสิมาตำใส่ครับ นี่พริกแกง พริกแกงเผ็ดเด้อพี่น้องใส่ผสมอบแซ่บๆพี่น้อง อืม
เอาพริกไทยบ่ พริกบ่
นี่ครับ ใส่พริกพร้อมเลยพี่น้องเด้อ นี่พริก ตำเครื่องแกงครับ
อืมพอละเผ็ดหลาย
อืม
กินยาก
อืม เครื่องแกง ทีนี้เราก็จะเอานี่ใส่ผสมกับ นี่ครับ เดี๋ยวใส่ใบกะเพราพร้อมพี่น้อง ใบกะเพรา ใส่เพิ่มความหอมพี่น้องเอ้ย ตำ เดี๋ยวตำพริกเม็ดใส่หรอกครับเอาพริกแกงใส่น้ำพี่น้อง พริกแกงเผ็ดเอา ใส่ลงไป
ชิมแล้วเผ็ดเลย
เผ็ดดอก
ชิมมึงดู อ้าวบักนี่
แดงจึ้งคือบอกทำเพียรบอก
เนาะ ชิมงานนี่เราพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ มันจะเขาแต่งสีก็ได้เด้
นี่เบิ่งดูแดงครึ่งเลยล่ะ
อืมนี่ครับ ใส่พริกแกงเผ็ดอบอบพี่น้องอบหางวัว
โอ้ ทางสกลนคร
อืม เป็นแบบว่า อืมนี่ครับบีบลงไปครับ เพิ่มความสีสันเพิ่มความเผ็ดจังหน่อยครับบ่เผ็ดก็บ่แซ่บเนาะ เดี๋ยวตำเครื่องตำพริกตำหยังก่อนครับเรามาเบิ่งวิธีการอบกันพี่น้องเอ้ย อืม พริกแกงเรา นี่เดี๋ยวตำเรียบร้อยเดี๋ยวตำใส่กับพริกพี่น้องเอ้ย
ก็
อืม
ปรุงไปเลย
ปรุงเลย นี่ครับลงไปครับนี่เครื่องปรุงเรา
เรียบร้อย
หลายอย่างพี่น้องเลย
ก็ ขาดบ่ได้ผงชูรส
อืม ใส่
มันจะออกเผ็ดเปรี้ยวหวาน
เปรี้ยวหวานเด้อ
อืม
ใส่บักขามลงไปครับ อืม เราสิปรุงรสแบบว่าเผ็ดเปรี้ยวหวานแม่นบ่
แม่น
เออ
อืมใส่ไปแล้วก็
เนี่ย
น้ำตาล
น้ำตาลลงไปครับ อืมเพิ่มความหวานหน่อย ใส่น้ำตาลสองช้อนครับ
มือผงนัวเอ้ย รสดีครับ จักหน่อย
อืม
สองช้อน
นี่ใส่รสดีลงไปเนาะ
แล้วก็ซอสหอยครับ
ซอสหอย อืมเป็นตานัวคักเนาะ ปลาจักหน่อยครับ อืม
ปรุงกลางไว้แล้วจั่งชิมแล้วก็ปรุงใหม่
นี่ครับ อื
สีจักหน่อยครับสีดำ
ม อืมซีอิ๊วดำว่ะ ใส่ซีอิ๊วดำอียั่วครับพี่น้อง คนเอาเด้อบัดนี้ ตำบ่ได้ โอ้ยมึง พริกแกงเรากินขาดแล้วพี่น้องเอ้ย หอมครับ อืม ครับผมเรียบร้อยครับเดี๋ยว มาเบิ่งขั้นตอนต่อไปครับ อืม
นี่
นี่ครับ หางวัวซุปหางวัวที่เราต้มไว้เรียบร้อยเปื่อยแล้วพี่น้องครับ เปื่อยแล้วเรียบร้อยเราก็สิเอา
เครื่องที่เรา
เครื่อง
เป็น
เครื่องนี้เราปรุงเรียบร้อยพี่น้อง อันนี้เราต้มเปื่อยแล้วเราเทน้ำออก อืมอืม ของแซ่บครับ
น้ำบ่ต้องใส่หลาย
เนี่ยน้ำล้างครก โอ้ยเนี่ยของแซ่บอะ น้ำล้างครกเนี่ยของแซ่บ อืม เครื่องก็สิเข้า เติมน้ำลงไปจักหน่อยครับ อืมนี่ครับ เติมน้ำเพราะมันเป็นกระใส คนนี่ครับ เครื่องมันแตกเข้ากับเนื้อ ถ่านเราก็ใส่ได้แล้วครับ
โอ้ไม่โอ้ไม่พะโล้
อืม
หอมก็ได้
ใส่เครื่องพะโล้ลงไปครับ เพิ่มกลิ่นเพิ่มกลิ่น
อืม ไม่ใบของว่านของเวิร์นนี่ครับ
อืม นอนตัวเพิ่น เนี่ยขาดบ่ได้เด้
อืม หอมบ่ หอม
อันนี้ไม้หยังไม้ซำสาติ
อืม กาบไม้พรรษาครับ
<laughs> ก็ไม้ซำสาใส่ลงไปเลย เครื่องพะโล้เครื่องพะโล้ อืมเครื่องปรุงรส
อันนี้ไผสิใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้เด้อ
อืม
คันไผอยากให้มันหอมจั่งใดก็ใส่
โอ้ย ครับ
โอเคจบแล้วสูตร
เอ๊ะตัวเราสูตรคนให้เข้ากันมาตั้งไฟเลยครับ นี่ อืมนี่ครับ ขนาดปรุงซื่อๆเด้อพี่น้องสีสันเป็นตากินครับ นี่ก็ประมาณเตาถ่านคือเก่าครับ ข้าวเหนียวครับพี่น้อง เราต้มแล้วเราก็รอนึ่งข้าวเหนียวครับ อืม ป๊าบเข้าให้ นี่
มีเนื้อกับเด็กกะเพราใส่นี่ทีหลัง
นี่ครับปิดฝาไว้ครับพี่น้อง อืม
อืม
มันร้อน
เนี่ยมันโดนแล้วเป็น
โอเคครับพี่น้อง
จอดมันก็ตกลงอยู่
อืมฝนก็ตกพี่น้องเอ้ย
เพื่อนไม่ขึ้นเลย
นี่ครับรอบทีมงานนี่ก็พี่น้องเอ้ย
สองมือเรา
สามสี่คน
แต่ว่าไม่ได้ค่อย
ฝนก็ตกครับ นี่ครับ
เออเรากินก็มือ
อืม
น้ำป่ามันที่ไหนว่าจะยก ปั่นตรงมือ นั่งรอไฟตั้งหาเนี่ยเขาใส่ที่อยู่ไว้
เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย อุ้ยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งครับฝนตกแฮงพี่น้องเอ้ยเสียงฝน นี่ครับหน้าตาครับออกมาเป็นจังซี่ครับพร้อมเสิร์ฟแล้วพี่น้อง อืมสุดยอดครับ เวยถ่ายเบิ่งเก็บ หาแต่ไอ้นี่พี่น้อง ย้ายของหนีฝนครับ ฝนตกแฮงครับ เรียบร้อย มาเด้อครับพี่น้องจะแซ่บนำกันครับ นี่ครับ อบหางวัวครับ